สวัสดีครับวันนี้อยู่กับโจเกษตรชาวเรานะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปเรียนรู้การสะสมอาหารอีกขั้นตอนหนึ่งในการสะสมอาหารในฤดูฝนนะครับว่ามีขั้นตอนยังไงบ้างนะครับ สำหรับการสะสมอาหารในฤดูฝนเนี่ยนะครับมันจะมีความยากมากกว่าฤดูหนาวแล้วก็ฤดูร้อนนะครับเพราะว่าฤดูฝนเนี่ยมีทั้งความชื้นฝนนะครับแล้วก็ดินเนี่ยจะค่อนข้างอิ่มน้ำดังนั้นโอกาสที่ยอดจะเดินตลอดเวลามันมีครับ ดังนั้นเวลาที่เพื่อนๆที่ทำองุ่นนะครับปัจจุบันมีโรงเรือนอยู่แล้วก็จริงแต่สังเกตไหมครับเราใส่ปุ๋ยแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ทางดินหรือเราจะพ่นปุ๋ยศูนย์ ห้า สอง สาม สี่ทางใบที่มีตัวกลางสูง ก็ยังไม่สามารถที่จะควบคุมยอดให้อยู่ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยโดยเฉพาะมือใหม่หรือใครที่ปลูกองุ่นแล้วยังไม่เข้าใจครับส่วนใหญ่จะ ใส่ปุ๋ยแล้วอาหารมันเกินนะครับก็คือเนื่องจาก ที่ยอดเขาเดินเนี่ยหลักๆจะมีเรื่องของความชื้นและฝนแล้วเนี่ย อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของเราเติมอาหารทางดินเนี่ยเยอะเกินไปนะครับทำให้ดินอาหารเนี่ยที่ตกค้างดินมันเหลือนะครับโดยเฉพาะใครที่เติมปุ๋ยตัวกลางเยอะๆนะครับ ทำให้ยอดมันจะเดินได้นะครับ โดยสรุปภาพรวมก็คือถ้าอาหารมันเหลือเยอะอากาศเหมาะสม น้ำความชื้นมาเนี่ยยอดมันก็ยังไงก็เดินครับทำให้เราควบคุมยอดมากยากมากขึ้นครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราคุมอาหารไม่ได้และไม่สอดคล้องกับความชื้นและน้ำเนี่ยเราจะไม่สามารถทำให้กิ่งองุ่นนะครับมันจะเข้าสีได้แบบสุดยอดถึงปลายยอดแบบนี้ได้นะครับ เราอาจจะเข้าได้ครึ่งๆกลางๆเนื่องจากว่าการคุมยอดหรือหยุดยอดไม่ได้แล้วก็อาหารที่ดินมันเกินความชื้นสูงเนาะ นะครับทำให้เป็นอย่างนี้ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องกำหนดแผนงานให้ได้ก่อนว่าเราจะตัดแต่งกิ่งวันไหนนะครับบางท่านอาจจะสะสมสี่สิบวันสามสิบวันหรือยี่สิบห้าวันอันนี้แล้วแต่ของแต่ละคนนะครับแต่หรือแต่ละสวนแต่องค์ประกอบหลักใหญ่ก็คือเราต้องกำหนดวันให้ได้ก่อนนะครับ เมื่อเรากำหนดวันที่เราจะทำทำการตัดแต่งกิ่งแล้วนะครับที่เหลือเราก็จะเริ่มเข้าสู่กระบวนการสะสมเนาะทีนี้ทางดินนะครับสมมุติว่าผมยกตัวอย่างแปลงนี้ผม จะกำหนดสะสมอาหารอยู่ที่สี่สิบวันนะครับโดยที่เริ่มจากทางดินเนี่ยผมจะใส่เป็นปุ๋ยสิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดนะครับ แล้วก็หรือบางท่านก็จะใช้ สิบสอง สิบสอง สิบเจ็ดก็ได้หรือบางท่านอาจจะใช้แปด ยี่สิบสี่ก็ได้หรืออาจจะเป็นสิบสอง ยี่สิบสี่ สิบสองก็ได้ครับอันนี้คือผมยกตัวอย่างเช่นผมใช้ตัว สิบสามหรือสิบสอง สิบสอง สิบเจ็ดนะครับทางดินผมจะใส่อยู่ที่ประมาณสิบวันครั้งนะครับทีนี้ปุ๋ยทางดินเนี่ยมันยากตรงไหนยากตรงที่ว่าหลายๆคนเนี่ยเข้าใจผิดว่าเราต้องทำให้ดินสมบูรณ์มากๆแล้วก็เติมปุ๋ยมากๆเนี่ย บางครั้งก็เป็นผลดีบางครั้งก็เป็นผลเสียนะครับผลดีก็คือเวลาที่องุ่นเราเลี้ยงลูกเนี่ยมันจะเลี้ยงเก่งครับแต่ว่าผลเสียก็คือเวลาที่เราจะทำดอกเนี่ยเราจะหยุดยอดค่อนข้างจะลำบากนะครับ ทีนี้ทางดินนะครับผมจะใส่ประมาณ อยู่ที่ประมาณสองไม่เกินสามครั้งในการรอบในการสะสมอาหารสี่สิบวันแปลงนี้นะครับเพราะเป็นองุ่นใหม่นะครับ ส่วนการสะสมทางใบนะครับหลักๆก็จะมีหลายๆตัวนะครับปุ๋ยที่สามารถเลือกใช้ได้นะครับแต่ทีนี้เราจะเลือกปุ๋ยที่ราคาไม่ต้องแพงมากเพราะว่าใบเขาแก่แล้วก็จะใช้เป็นศูนย์ ห้า สอง สาม สี่ในฤดูฝนนะครับแล้วก็มีกลุ่ม น้ำตาลทางด่วนอะมิโนนะครับแล้วก็กลุ่มแมกนีเซียมแล้วก็สังกะสีนะครับแล้วก็เติมอาจจะมีแคลเซียมโบรอนเข้าไปด้วยนะครับทางใบเราจะพ่นทุกๆห้าวันครั้งโดยเฉลี่ยนะครับ ดังนั้นการสะสมอาหารทางใบเนี่ยนะครับ เหมือนที่ผม บอกไปเมื่อสักครู่ตอนต้นหัวเรื่องกับกลางเรื่องเนี่ยว่าถ้าเกิดว่าเราเติมปุ๋ยที่มี อาหารที่ทางดินมันเกินนะครับดังนั้นเวลาองุ่นมันจะงามมากนะครับดังนั้นเวลาที่จากประสบการณ์ที่ผมเคยใส่ปุ๋ยเนี่ยเราเคยใส่ปุ๋ยแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ทางดินไปเนี่ยเราใส่ไปเยอะๆนะครับแล้วก็พ่นศูนย์ ห้า สองสุดท้ายยอดมันก็ไม่หยุดครับคือยอดไม่หยุดเสร็จเนี่ย การสะสมอาหารมันก็จะไม่เกิดนะครับหรือเกิดก็อาจจะน้อยยิ่งถ้าเกิดอากาศเรื่องฝนตกฟ้าปิดด้วยเนี่ยหรือดินเปียกน้ำมันก็จะ ไม่ค่อยได้ผลดังนั้นการหยุดยอดเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องหยุดยอดเนี่ย ส่วนตัวจะหยุดยอดโดยเฉลี่ยก็ต้องไม่มีก็ต้องหนึ่งเดือนต้องหยุดสนิทหยุดสนิทหมดเลยนะครับเหตุผลที่ต้องหยุดยอดเพราะว่าอาหารจะไม่ถูกถ่ายไปที่ใบอ่อนเนาะทำให้การสะสมดีขึ้นนะครับทำให้ออกดอกได้สม่ำเสมอดังนั้นองุ่นทุกสายพันธุ์เนี่ยมีความยากง่ายในการออกดอก นะครับแต่พื้นฐานคือยอดต้องหยุดนะครับเพื่อจะไม่ได้ส่งอาหารไปที่ใบอ่อนนะครับ อีกส่วนหนึ่งในช่วงประมาณสัก สิบห้าถึงสิบแปด วันในการก่อนตัดแต่งกิ่งนะครับเราจะต้องเช็คใบว่าใบมีความเขาเรียกว่ามีความเครียดหรือมีความโศกมากน้อยขนาดไหนนะครับหรือมีการตกหูช้างไหมถ้าไม่มี ผมแนะนำว่าเราสามารถเพิ่มอัตราปุ๋ยเข้าไปได้จากสามสิบกรัมห้าสิบกรัมเป็นหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมต่อน้ำยี่สิบลิตรได้เพื่อจะกดให้ใบเนี่ยให้เขาเครียดมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้ เขาเครียดเสร็จเนี่ยเปอร์เซ็นต์ในการออกก็จะสูงขึ้นนะครับในระยะสองอาทิตย์ถ้าเบิดใบไหม้อะไม่เป็นไรนะครับใบเสียไม่เป็นไรครับ ครับส่วนเวอร์ชันที่สองที่ผมพูดถึงนี่คือการสะสมอาหารเนี่ยอยากให้แต่ละท่านเนี่ยได้ดอกเยอะๆนะครับดังนั้นองค์ประกอบหลักๆใหญ่คือหนึ่งหยุดยอดให้ได้ครับ สอง สะสมให้ถึง สาม ต้องทำใบให้สมบูรณ์ ทั้งสามอย่างเนี่ยต้องมาควบคู่กันนะครับเพื่อจะทำให้องุ่นเราออกดอกได้เยอะนะครับ ก่อนจากกันสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับหรือท่านที่ทำองุ่นนะครับเอาสาระดีๆแบบนี้หรือได้รับข้อมูลแบบดีๆแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะกดไปที่เพจเกษตรชาวเราหรือว่าติดตามรับข้อมูลก่อนใครได้นะครับโดยที่กดไปที่เรื่องของติดตามก็ได้นะครับและอย่าลืมกดหัวใจให้กับผมด้วยนะนะครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ